ทุกคนเคยรู้สึกเล็กน้อยไหม เหมือนเราเป็นแค่จุดเล็กๆ ในโลกใบใหญ่ วันนี้จะมาเล่าเรื่องของไดโนน้อย ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าขนาดไม่ใช่ทุกสิ่ง ณ เกาะไดโนเสาร์อันแสนอบอุ่น ไดโนน้อยใฝ่ฝันอยากตัวใหญ่เท่าเพื่อนๆ เขาอยากวิ่งเล่นกระโดดโลดเต้นได้อย่างเต็มที่ แต่ด้วยขนาดตัวที่เล็กน้อยทำให้เขาคิดว่าตัวเองไม่เก่งพอ พายุร้ายก็โหมกระหน่ำเข้าสู่เกาะ ไดโนเสาร์ทุกตัวต่างตื่นตระหนก หาที่หลบภัยกันจ้าละหวั่น ถ้ำใหญ่เป็นที่เดียวที่ปลอดภัย แต่ทางเข้าถ้ำกลับถูกปิดกั้นบางส่วน ทำให้ไดโนเสาร์ตัวใหญ่เข้าไปไม่ได้ วินาทีนั้นเอง ไดโนน้อยก็รู้ว่านี่คือโอกาสของเขา ด้วยขนาดตัวที่เล็กและความคล่องแคล่วว่องไว ไดโนน้อยแทรกตัวผ่านรอยแยกเข้าไปในถ้ำ และช่วยดันหินที่ขวางทางออกให้เปิดกว้างขึ้นสำเร็จ ไดโนเสาร์ทุกตัวปลอดภัย จากวันนั้นไดโนน้อยก็กลายเป็นฮีโร่ประจำเกาะ ทุกคนรู้ว่าถึงแม้ตัวจะเล็ก แต่ใจของไดโนน้อยนั้นยิ่งใหญ่เกินใครจะเทียบได้ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าใจใหญ่กว่าตัวเสมอ อย่าให้ใครมาบอกว่าเราทำไม่ได้ เพียงเพราะเราไม่เหมือนคนอื่น จงเชื่อมั่นในตัวเอง และใช้ความสามารถที่เรามีให้เต็มที่ แล้วคุณจะค้นพบว่าพลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับหัวใจที่กล้าหาญ เป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวของไดโนน้อย ชอบกันไหม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย